สวัสดีครับ โคยหนึ่งแปดศูนย์ Market Village หัวหินครับโฮมโปร โอเคทำภารกิจ ในการล้างบ่อปลาแบบเร่งด่วนพิเศษ เพราะว่า ลูกค้ามีเวลาให้เราจำกัดนะครับ พอไหมแผ่น นี่ละอัดน้ำเข้ามา พอน้ำที่ผ่านกรองได้ อ่า สวัสดีครับโคยหนึ่งแปดศูนย์ วันนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ อำเภอหัวหินนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันนี้เรามีภารกิจงานล้างระบบกรองให้คุณลูกค้า เรากำลังออกเดินทางนะครับ จากกรุงเทพนะตีสี่ นิดๆตีสี่สิบห้านาที เพื่อกำลังมุ่งหน้าไปที่อำเภอหัวหิน เพื่อทำภารกิจ ในการล้างบ่อปลาแบบเร่งด่วนพิเศษ เพราะว่า ลูกค้ามีเวลาให้เราจำกัดนะครับ ในการล้าง โอเค เดี๋ยวเราเดินทางไปดูกันว่ามันจำกัดแบบไหน โอเคครับคุณผู้ชม เราขับเข้ามาใกล้ถึงแล้ว สถานที่ปฏิบัติงาน ตอนนี้หกโมง สี่สิบสองนาทีนะครับ มาร์เก็ตวิลเลจหัวหินครับโฮมโปร โอเค อยู่ทางไหนนะ โอเค เดี๋ยวเราแลกบัตรกัน บ่ออยู่ด้านไหนครับพี่บ่อปลา อ๋อทางนี้ครับ เราต้องมาทำงานนะครับ ก่อนที่ห้างจะเปิดครับ ห้างเปิดสิบโมงว่างานต้องเสร็จก่อน สวัสดีครับพี่ครับ โอ้ พี่ครับ มีเรื่องรบกวนแจ้งนิดนึง ก่อนจะล้าง เดี๋ยวกลัวมีประเด็น เห็นปลาตัวนั้นไหมครับ สีเหลืองนั่นน่ะ อันนั้นเขาเป็นเกล็ดพองนะ เขาเป็นโรคอยู่ คือ อาการน่าเป็นห่วง คือเดี๋ยวไม่ใช่ครับ เดี๋ยวล้างไปแล้วมีประเด็นเขาเขาเป็นอะไรไปขึ้นมาเนี่ย อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ ขั้นตอนการล้างนะฮะ อันนี้เกล็ดมันจะพองทั้งตัวเลยอ่ะครับ โอเค ลูกค้าใช้ระบบกรองตัวนี้อยู่ มีแบบนี้สองชุด อีกชุดหนึ่งอยู่ฝั่งนู้น อ่าฮะ โซนฝั่งนู้นไม่ใช่บ่อปลาใช่ไหมครับ ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ โอเค เปิดล้นเลย เดินเหยียบครับ เราจะไม่ใช้ระบบการการกระชากการดึงการซาวนะครับ เพราะมันจะไม่สะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะถอดออกมาแล้วล้างออกมาทีละชิ้นเลย เนี่ยถามว่าถ้าเราใช้มือซาวเนี่ย ยังไงก็ไม่สะอาดหรอกครับ มันเอาไม่หมด มันต้องเคลียร์ออกมาทีละชิ้นอย่างนี้เลย มันถึงจะสะอาดจริง นะเห็นไหมเห็นความที่มันเก็บเอาไว้ไหมครับของเสีย คือระบบกรองตัวนี้ก็จะทำออกมาเพื่อให้เราอะโยกซาวชัก แต่ถามว่าถ้าเจออย่างเงี้ยมันชักไม่ไหวแล้วล่ะครับ อันนี้ไม่กี่วันเองนะครับ
กันในเรื่องของเขาก็ กันนั่นจะต่อไป เร็วมาก น้ำเมา
เออหยิบกระซวกให้เกลี้ยง มันต้องแบบนี้มันถึงจะสะอาด โอเค ภายในถังนะฮะแล้วก็จะเห็นมันมันโล่งแบบนี้ เดี๋ยวเราล้างกองฝั่งนู้นเสร็จก็มาฝั่งนี้ต่อ ตัวนี้เราล้างกันไปล่าสุดเมื่อไหร่ครับกองตัวนี้ เดือนกว่านะฮะ ประมาณเดือนหนึ่งครับ สำหรับความสกปรกระดับนี้ น้ำพวกนี้ระวังนะถ้าเข้าตานี่ ตาแดงเลยนะครับ คันคันด้วย เชื้อโรคทั้งนั้นแล้วคันด้วยครับ ต้องป้องกันดีๆเลยแหละ เกลือครับใช่ครับเกลือทะเลเดี๋ยวเราใส่หมดนี่เลยหกสิบโล เดี๋ยวใส่ตอนล้างเสร็จขั้นตอนสุดท้าย ล้างแบบเคลียร์สะอาดจริงๆต้องแบบนี้นะ ถ้าแบบว่าลูกค้าล้างเองที่บ้านก็จะใช้วิธีการแบบโยกซาวอย่างเงี้ยนะ แต่มันไม่หมดหรอกครับ มันไม่หมดอย่างเงี้ยสะอาดแน่ นี่รถเข็นตั้งตรงนี้ แล้วเดินมันมันมีทางลากอยู่ ไล่ไป เดี๋ยวนี้เรามีรถโมบายนะฮะ เขาเรียกว่ารถโมบายทำความสะอาดขี้ปลาแบบเคลื่อนที่ เอามาใช้ คุณลูกค้าสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับว่าถ้ารถโมบายจริงๆอ่ะ ผมว่าเจ็ดแปดหมื่นน่ะแต่ว่าอันนี้ Made in Thailand ครับ โมบายของเราใช้งานได้เหมือนกัน สู้เจ็ดแปดหมื่นได้แน่นอน เดี๋ยวมาดูกันว่ามันทำงานยังไง นี่แหละครับหน้าตารถโมบายเรา เข็นสไลด์ลื่นไปได้เดี๋ยวเราไล่ไปเลยทีละตาราง เมตร เดี๋ยวจะใช้เวลาตรงนี้นิดนึง ให้ความสำคัญกับพื้นบ่อก่อนตะกอนก้นบ่อ ภูมิใจนำเสนอเลยครับ เอาไปใช้กันได้ ซื้อจากต่างประเทศไม่ไหวครับแพง เห็นเห็นดีๆแม่งก็ตกไปทั้งถัง ทั้งรถ ใช่ครับยายแก้ววางข้างบนเลย นี่ ยัดไส้กรองลงไปก่อน พอไหมแผ่นเดียวน่าจะพอเนาะ เอาลองดูก่อน มา ข้อต่อรถมีไหมรถหกขุนมานิ้ว เออนี่ก็ได้ อ่าล็อกเอาไว้ มันจะแบบอัด อัดอัตโนมือนิดนึง นี่ละอัดน้ำเข้ามา เอาน้ำที่ผ่านกรองได้ เจอปากกงเศษอะไรที่มันไม่ใช่เอาเอาดึงขึ้นมาด้วยนะ มีปากกาด้วยนะ อ่าเดินตามซอก รถโมบายเรานี่ทำงานอย่างขมักเขม้นนะ อืม อ่านั่นแหละตรงนั้นด้วย ตะกอนมันสะสม ฮะเปลี่ยนเปลี่ยนกองก่อนนะครับ <laughs> กองตันแล้ว ไม่ไหว แอ่งน้ำนี่ก็เป็นแอ่งบ่อปลาเหมือนกันนะครับบ่อบนเดี๋ยวต้องเอาเครื่องโมบายมาไล่ดูดตะกอนตรงนี้ด้วย อันนี้เราเป็นรุ่นสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับวิ่งบนบกก็ได้นะครับเดินในน้ำก็ได้ ต้องอาศัยคนช่วยกันหน่อย มัน ดี ไอ วาย ได้หลายอย่างครับ อ่าเสร็จตรงนี้แล้วเราก็ย้ายสเต็ปไปนู่น นี่พอเราล้างสะอาดเห็นไหมครับ ปลาตัวนั้นไปเล่นออยู่ที่น้ำเลยที่ปล่อยจากเครื่องกรองเลย เพราะว่า มันรับรู้ถึงความสดชื่น ครุช เสร็จภารกิจแล้วก็เข็นวน รอบห้างสักครึ่งรอบ เข็นไปไหนวะ เอาไปลูกเทกองตรงนู้นเลย กองหน้าพี่เขานั่นน่ะ นั่นแหละ ให้มันค่อยๆละลายนะ บอยเก็บที่มันลอยๆได้เศษนะขาวๆ โอเค จากที่เราใส่เกลือไปแล้ว เดี๋ยวให้มันค่อยๆละลายไปครับ
เอาเอาพันตัวนี้นะเดี๋ยวดูเขาเลือก ไม้
โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับภารกิจวันนี้งานล้าง บ่อปลาระบบกรองบ่อปลาให้กับคุณลูกค้าที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีหายไวๆนะเออ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับให้พวกเรามีแรงใจผลิตคลิปดีๆออกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน สำหรับวันนี้โค้ยหนึ่งแปดศูนย์ลาไปก่อน พบกับ อี พี ใหม่ต่อไปของเราได้ สวัสดีครับ